รวยออนไลน์รายได้หลักล้านกับคอร์สฝึกอบรมผ่าน eBay ฟรีทุกวันเสาร์ สนใจลงทะเบียนได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไวส์ไทยแลนด์ ดอท คอม
ครับกลับมาสู่ช่วงที่สองนะครับสวัสดีครับคุณมิ้นครับเจอกันอีกแล้วครับวันนี้ครับ
สวัสดีครับ <laughs> ครับผม สวัสดีผู้ชมในห้องส่งแล้วก็ผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ครับ ครับ
<laughs>
โอเค คุณมิ้นครับคราวที่แล้วหลายท่านมาบอกเรานะครับบอกว่าติดใจมากนะครับคุณมิ้นครับว่าสินค้าที่เราบอกไปคราวที่แล้วเนี่ยตอนนี้ขายดิบขายดีมากเลย
ที่เราเอามา battle กันใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับคุณมิ้นครับแล้วปรากฏว่าโอ้โหหลายคนบอกขอเยอะๆขอแบบจัดเต็ม
อืม ครับ อืม ครับวันนี้ผมก็ขนมาพอสมควรเลยครับผมเอามา
นะครับเนาะ ครับผม
battle กับอาจารย์นะครับ
แต่แต่ไม่ไม่มีแว็กแบบคราวที่แล้วแล้วใช่ไหมครับที่ทำผมอะไรอย่างนี้ไม่มีใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่มี ไม่มีครับเอาไปใช้หมดแล้วครับ
เอาไปใช้หมดแล้วนะครับโอเคครับ
ใช่ครับต้องมาออกรายการวันนี้เมื่อคืนก็เลยทาหมดแล้ว
อ๋อครับผมใช้เปลืองมากเลยนะครับคุณมิ้นครับ
ครับครับ <laughs> ใช้เยอะผมผมยาวครับ
โอเค ผมยาวครับ
ครับผม <laughs> แน่นอนครับวันนี้ก็เราจะมีสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมในช่วงในช่วงท้ายรายการนะครับ
ครับ ครับ
แขกรับเชิญของเราเนี่ยบอกเลยว่า เป็นแขกที่น่าสนใจมากๆนะครับ
ครับ
ขายของเล่น
ครับ
นะครับ สมัยเด็กๆเนี่ยผมผมว่าหลายๆคนน่าจะมีประสบการณ์คล้ายๆผมก็คืออยากได้ของเล่น แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ซื้อให้นะครับแขกรับเชิญตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ
ครับ อืมครับ
ไม่อยากให้คุณผู้ชมทางบ้านพลาดเลยนะครับ
ครับ
อย่าพลาดนะครับ ช่วงท้ายรายการนะครับ
ครับผม ใช่แล้วครับ วันนี้นะครับสินค้าคุณมิ้นเตรียมมาหรือยัง
<laughs> เตรียมมาครับ เตรียมมา
เตรียมมาแล้วนะครับเนาะผมก็เตรียมมาเหมือนกัน
ครับ ครับผม
นะครับ อ่า
งั้นเดี๋ยวเชิญอาจารย์ก่อนเลยดีไหม
ใช่ครับเพราะว่า
<laughs>
ผมไปเจอมาว่าล่าสุดเนี่ยนะครับ พลอยครับขายดีมากเลยครับตอนนี้พลอยเนี่ยเป็นสินค้าที่เมืองไทยเนี่ยเป็นมหาอำนาจแห่งพลอยโดยเฉพาะไพลินทับทิมนะครับดูภาพของเราก่อนเลยครับวันนี้ครับอ่านะครับผมเตรียมภาพมาเนี่ยนะครับเป็นพลอยที่เราเนี่ยไปดูว่าเฮ้ยโอ้โหชิ้นนี้นี่คุณสังเกตดูนะครับว่าคนเข้าประมูลเยอะมากเลยคือยี่สิบเอ็ดบิต
อืม ครับผม
นะครับแล้วก็ปรากฏว่าราคาตอนนี้ขึ้นไป หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วยังไม่จบการประมูลด้วย
โอ้โฮ ครับ
นะครับสังเกตดูจากมือก็รู้ว่าชิ้นนิดเดียวเม็ดนิดเดียวนะครับแต่ปรากฏว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยชิ้นนี้ฮือฮากันมากในโลกของอีคอมเมิร์ซของพวกเรานะครับบอกว่าโอ้โห
อืมครับ อืม
ขนาดนี้ขายได้ราคาร่วม หมื่นห้าพัน
โอ้โหหมื่นห้าเลยเหรอครับ
นะครับ อ่านะครับคุณมิ้นครับมีอะไรที่ชิ้นเล็กกว่านี้แล้วแล้วแล้วได้ราคาขนาดนี้บ้างไหมครับคุณมิ้นครับ
<chuckles> คงคงยังอะแต่อาจารย์ผมแอบสงสัยนิดนึง
ครับ
พลอยเนี่ยเราพอจะทราบได้ยังไงอะครับอาจารย์ว่า
ครับ ครับ
มันเป็นของจริงไหมแล้วมันน่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
ครับอ๋อครับท่านผู้ชมครับในโลกของอีคอมเมิร์ซเนี่ยนะครับพลอยที่เราเห็นตัวเมื่อกี้เนี่ยเป็นสินค้าของแท้เลยเพียงแต่ว่าอย่างนี้ครับในโลกของ eBay เนี่ยมีการเขาเรียกว่ามีการให้คะแนนหรือ feedback กันด้วย
อ๋อครับ
พอใครซื้อของอะไรไปก็ให้คะแนนด้วยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคะแนนก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ความน่าเชื่อถือของแต่ละร้านก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
พออย่างนี้ปั๊บเนี่ยถ้าเกิดสมมุติคนนี้เคยขายของมาแล้วห้าร้อยลายพันลายแล้วปรากฏว่าคนให้ความเห็นเป็นบวกทั้งนั้นเลยคนต่อไปมาซื้อก็สบายใจว่าเพราะเขาบอกว่าแท้ก็คือแท้แน่นอนครับคุณมิ้นครับ
อื ม อ๋อครับเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องเช็คจาก feedback ของคนขายเอา
ถูกต้องเพราะฉะนั้นให้ทิปไว้เลยนะครับหรือว่า trick ก็ได้นะครับก็คือว่าถ้าจะซื้อของใน eBay นะครับดูประวัติเขาก่อน ว่าเขาเคยขายของให้ใครบ้างแล้วเป็นยังไงบ้างว่าคนให้ความเห็นเป็นบวกหรือเปล่า
อืม ครับ อ๋ออย่างนี้อย่างนี้ถ้าเราเริ่มขายเลยแล้วเราสามารถขายของชิ้นราคาแพงๆได้เลยไหมครับอาจารย์โจ
ครับ ช่วงแรกควรต้องปั้นก่อน
อ๋อต้องมีการอ๋อ
ต้องปั้นก่อน ปั้นก่อนชิ้นเล็กๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งแพงมากลูกค้าตกใจ
ครับ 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 อื
นะครับเนาะขายกระโปรงกระเป๋าอะไรเลยก่อนนะครับอ่า
มครับ ครับครับครับ อ๋อโอเคน่าสนใจมากเลยอาจารย์
ครับ อ่าคุณมิ้นมีอะไรที่เด็ดกับผมหรือเปล่า
มีครับมีเหมือนกันมีเหมือนกันครับของผมเนี่ยเป็นของสะสมเหมือนกัน
มีหรือเปล่า ครับ ครับผม
นะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยชอบดูหนัง
ครับ
นะครับเอ่อตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโปสเตอร์โปสเตอร์ไทย
โปสเตอร์หนัง
ใช่ครับเป็นโปสเตอร์หนังไทยเออเป็นโปสเตอร์หนังที่เป็นหนังของต่างประเทศนะครับ
ขายได้ด้วยเหรอครับ เน้นต่างประเทศใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าเป็นภาพที่คนไทยเนี่ยวาดและถูกลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย
เป็นรุ่นที่ยังไม่มี Photoshop
อ่าใช่ใช่เป็นการใช้มือวาดเลยล้วนๆเลย
ครับ อ๋อ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ชาวต่างชาติที่เขาดูหนังเนี่ยเขาก็จะสะสมตรงนี้กันนะครับอาจารย์
ครับ โหอันนี้เรื่องอะไรครับ
สำหรับคนที่ชอบสะสมหนังหรือชอบ
อ่า ครับ
แบบว่าดูหนังอะไรเงี้ยผมเชื่อว่า ตรงเนี้ยสามารถทำเงินได้เหมือนกันนะครับผมเคยไปเจอสินค้าชิ้นนี้อยู่แถวพันทิพย์งามวงวานนะครับชั้นหกหรือชั้นเจ็ดไม่รู้คลองถมก็มี
อ๋อ มีเยอะไหมครับ
นะครับใช่ก็มีพอสมควรอาจจะต้องเดินนิดนึงนะครับอาจจะต้องเดินนิดนึงครับตรงนี้เนี่ยผมเห็นอยู่ประมาณ
โอเค
สี่ถึงห้าร้อย บาทต่อแผ่นเท่านั้นเองเจมส์บอนด์รุ่นนี้เลยภาคนี้เลยนะครับ
ครับแล้วอยู่ใน eBay ครับผม
ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาคนนี้เนี่ยเขาเอาขึ้นประมูลนะครับผม
ครับ
ก็จบไปที่ประมาณ สองพันสามร้อย กว่าบาท
ก็กำไรไม่มากไม่ใหม่ก็ชิ้นหนึ่งพัน
ใช่ครับ
สองพัน บาท
ใช่ครับใช่
ก็ประหยัดประหยัดหน่อยแล้วก็พออยู่ได้
ใช่ครับใช่
ครับอ๋อครับผมโอ้โหครับแล้ว
ใช่ครับ
มีตัวอย่างอื่น
มีครับยังมีอีกครับผมเดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปเลยครับ
มีด้วยอ๋อ ครับ
<chuckles> อันนี้เป็นของอาจารย์เนาะ
ใช่อ๋อใช่ครับชิ้นนี้คุณรู้ไหมครับว่า
<chuckles>
ผมเห็นแล้วผมตกใจมากครับ
ครับ
เพราะว่าไปแสนกว่าบาทแล้ว
แสนกว่าบาท
ลูกค้าซื้อไม่ได้จับต้องเลยนะครับคุณมิ้น
อันนี้พลอยไม่ใช่เพชรใช่ไหมฮะ
อาพลอยครับเป็นไพลินครับ
อืมเป็นไพลิน
สังเกตดูนะครับว่า คำเขียนข้างบนที่ผมทำสีแดงๆไว้เนี่ยนะครับสังเกตดูว่าเขียนแบบพื้นๆเลย
ครับ
ไม่ต้องไปโฆษณาอะไรเวอร์มากมายเวลาเราโฆษณาของใน eBay เนี่ยเราโฆษณาแบบธรรมดาได้เลย
ครับ
นะครับลูกค้าเนี่ยที่อยู่ในวงการเขารู้อยู่แล้ว สังเกตดูว่าแสนกว่าบาทเนี่ยลูกค้าไม่ได้จับต้องพลอยเม็ดนี้เลยแต่กล้าซื้อ
อ๋อ ครับ อืม
นะครับชิ้นนี้ก็เรียกว่าขายไปเนี่ยนะครับก็เรียกว่า เมืองนอกอาจจะราคาสูงกว่านี้นะครับเพราะลูกค้าเรามีทั้งลูกค้าที่เป็นปลีกด้วย แล้วก็ลูกค้าที่เป็นส่งด้วย
อื ม ครับ
นะครับถ้าเป็นลูกค้าส่งเนี่ยบางครั้งเขาจะมามาถามหาเพิ่มอีกด้วยนะครับว่ามีอีกไหมแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ อันนี้มีส่วน มีส่วนต่างเยอะไหมครับ ระหว่างที่ในเมืองไทยเราแสดงในเมืองไทยเราถูกกว่าเมืองนอกเขาพอสมควร
ครับ ใช่ครับเพราะเมืองไทยเนี่ยเราช่างเจียระไนพลอยของเราเก่งเก่งมากนะครับ
อืม
พอ พลอยจากทั่วโลกตอนนี้ถูกส่งมาเจียที่เมืองไทย
อ้อ เหรอครับ
ใช่ครับเราเป็นศูนย์กลางของไพลินและทับทิมของโลก
อ๋อ อ๋อ แสดงว่าฝีมือคนไทยเราเก่ง
พออย่างนี้ปั๊บพอเราเจียเสร็จปั๊บเราออกมานำเสนอส่วนมากแหล่งก็อยู่แถวแถวถนนเจริญกรุง
ที่เจียเหรอครับ
อ่าทั้งเจียแล้วก็จำหน่ายด้วย
อ้อ เหรอครับเจริญกรุง
ฝรั่งบางคนนะครับบินมาปั๊บสมมติลงเครื่องบินตอนเย็นวันนี้ปั๊บวันรุ่งขึ้นเดินถนนเจริญกรุงเดินสีลม
ครับ
ปึ๊บปึ๊บบางทีล้านบาทใส่กระปุกนิดเดียวใส่กระเป๋ากางเกงกลับบ้านเฉยเลย
โอ้โฮง่ายอย่างงั้นเลย
นะครับวันรุ่งขึ้นเลยนะครับนะแล้วก็ไปขายอีก
อืม
สามสี่ เดือนนะครับก็บินมาใหม่มาซื้อใหม่
อืม
แต่ตอนนี้ขอโทษครับโลกอินเทอร์เน็ตเข้ามาแทนที่ครับ
ครับ ไม่ต้องบินมา
ปรากฏว่าไม่ต้องมาแล้วก็คือว่า
ครับ เปิด eBay เอาเลย
เรา เปิด eBay ดูเลยอยากได้เม็ดไหนชี้เลย
ครับ ที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นี่คือ feedback คือดูตรงนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับอ่า
สองพันเก้าร้อยสี่สิบหก
คนนี้มีลูกค้าไปแล้ว
นี่คือคะแนน
สองพันเก้าร้อยสี่สิบหก
อ
พอคืลิกไปที่ตรงคะแนนปั๊บจะบอกเลยว่าเคยขายมากี่ชิ้นแล้ว
ม ครับ ครับ
อะไรบ้างลูกค้าให้ความเห็นเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ส่งเร็วไหมบริการดีไหมสื่อสารดีไหม
อ๋อคลิกดูตรงนี้ได้เลย
นะครับ ใช่แล้วครับ
ครับผู้ขายคนนี้นี่มาจากจันทบุรีใช่ไหมครับ
จันทบุรีครับก็
อ๋อ ไม่ไกลเนาะ
จันทบุรีก็เมืองไทยเรานี่เอง
ครับแต่เมื่อกี้อาจารย์บอกอยู่เจริญกรุงไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นก็ได้
ครับผม เอาไม่ต้องขนาดนั้นครับเพราะว่าเจริญกรุงมีเยอะมากครับแถวๆนั้นสีลมก็ได้ครับ
อ๋อครับ ครับ อืม ครับ ครับเดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปดีกว่าเนาะ
ครับ อ่ามิ้นมีอะไรเด็ดกับผมไหม
อันนี้เป็นของผมเอง ครับ
อ่าคืออะไรครับ
อาจารย์ชอบเล่นมีดไหมครับ
อ่าที่บ้านครับทำครัวฮะช่วยภรรยาครับ
<laughs> อ๋อ อ๋อครับครับ
แต่ที่บ้านผมไม่สวยขนาดนี้นะครับครับ
ครับ อันนี้ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า folding knife นะครับผม เป็นมีดพับ
มีดพับ
ซึ่งมันจะมีลวดลายที่ใบมีดแล้วก็ที่ด้ามด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าจะต้องมีคนที่เล่นมีดหรือสะสมมีดอันนั้นเองนะครับผม
อ๋อ
ตรงนี้ก็สามารถทำเงินได้ไม่น้อยเลย
ครับผม
ผมไปเจอเว็บในเมืองไทยเนี่ยขายอยู่ประมาณไม่ถึง
โอ้โห
ห้าร้อย
ไม่ถึงห้าร้อย
ใช่ครับ ลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้เลย
อยู่ใน eBay
ใช่ อยู่ใน eBay นี่แหละครับ
เท่าไหร่ครับ
ตรงนี้บิดกันสองคนนะครับ ก็จบไปเบาๆ สองพัน กว่าบาท
สองพัน กว่าบาทประหยัดไปอีกอได้กำไรไปอีกพันกว่าบาทแล้วนะครับสำหรับชิ้นนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ สำหรับคนชอบเล่นมีดนะครับ <chuckles>
ถ้าเกิดเรานำเสนอสักสักสิบยี่สิบอันต่อวันนี้ก็ได้ไป
ก็
สองสาม หมื่นต่อวันเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
นะครับโอ้เยี่ยมเลย
แล้วแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ายอดขายของเขาขายมีดอย่างเดียวนะครับ
ขายมีดอย่างเดียวนะครับอ่า
ใช่ครับเดือนหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญก็ประมาณ
ครับ
ห้าหมื่น หกหมื่นนะครับ
ห้าหกหมื่น
ใช่ครับ
กำไรสักเท่าไหร่ครับในนั้นพอคำนวณได้ไหมครับคุณมิ้นครับ
ผมว่า ก็หลายเท่าตัวอยู่นะครับน่าจะพออยู่ได้สำหรับคนชอบเล่นมีดนะครับ <chuckles>
ครับ สำหรับอยู่บ้าน ทำงานอยู่หน้าคอมได้สามสี่หมื่นบาท
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับจะไปไหนก็ได้แล้วกลับมาดูเว็บเราหรือว่าดูร้านเราใน eBay เป็นระยะระยะ
ใช่ครับใช่
โอเคเยี่ยมเลย
อันนี้เป็นมีดนะครับ ก็มีลวดลายหลายอย่างลอง
เป็นมีด ครับ
คุณผู้ชมทางบ้านลองลองหาข้อมูลกันดูนะครับไม่ไม่ยากครับผม
ครับ ครับคุณมิ้นครับ
ครับ
ผมอยากให้คุณมิ้นช่วยนำเสนอเพิ่มอีกสัก สองสาม รายการพอมีไหมครับ
ได้ครับได้ครับผม
ครับ
อันนี้นะครับเป็นผ้าเขาเรียกว่าแคชเมียร์
โอ้โหเยี่ยมมากเลย
นะครับผมใช่พอดีผมเนี่ยไปหาประวัติในในอินเทอร์เน็ตมา
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นผ้าที่ต่างจากบ้านเราตรงที่ว่าผ้าแคชเมียร์เนี่ยมันถักมาจากแพะภูเขา
ครับ ครับ
เป็นขนของแพะภูเขา
ขนของแพะภูเขา
ใช่ครับใช่ซึ่งอยู่ระหว่างหุบเขาแล้วก็หามาค่อนข้างยากเหมือนกัน
แม่เจ้า ครับ ครับ
นะครับลักษณะของผ้าชนิดนี้เนี่ยคือใส่แล้วมันจะเบาแต่ว่ามันจะอบอุ่น คือพูดง่ายว่า
โอ้โห
เอ่อรู้สึกสบายแล้วก็อบอุ่นด้วยแต่ว่าไม่อึดอัด
ครับ
อ่านะครับได้หลายอย่าง
อ๋อ
<laughs> นะครับผมตรงนี้เนี่ยผ้าชิ้นนี้นะครับเขาขายอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบห้าหมื่น
<laughs> โอ้โห เกือบเกือบห้าหมื่น
ใช่ครับใช่
แม่เจ้า
ซึ่งจริงๆแล้วผมเคยไปเดินเล่นที่เอ่อที่เอเชียทีกันนะครับ
ครับ ครับผม
ก็จะมีเป็นเหมือนแบบพวกแขกขาวขายพวกนี้อยู่เยอะพอสมควร
อ๋อ
ก็มีส่วนต่างอยู่นะครับ ถ้าสนใจก็ลองไปเดินดูได้
อ๋อครับผม
ครับครับ แล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเป็นพรมเอ่อเปอร์เซียนนะครับเปอร์เซียนั่นเองนะครับ
อ๋อ
อันนี้น่าเป็นพรมที่ค่อนข้างใหญ่แล้วเป็นแหกหักถักด้วยมือ
ครับ
ครับ ชิ้นหนึ่งก็ราคาเบาๆครับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น เหรียญหรือว่า ห้าแสนหก เท่านั้นเอง
ห้าแสนหก
ใช่ครับ
อ่ารถได้คันหนึ่งเลยนะครับอันนี้นะครับเนาะ
ใช่ครับ สำหรับคนชอบพรม
ต้องต้องมีตังค์นิดนึงนะครับอันนี้โอ้โห
นะครับ ใช่ครับใช่คนขายคนนี้ผมเช็คประวัติดูนะครับ
ครับ
เขาขายรู้สึกช่วงที่เดือนเดือนที่ผ่านมาเขาขายชิ้นนี้ชิ้นเดียวเอง
ชิ้นนี้ชิ้นเดียวพออยู่ได้แล้ว
ใช่ครับอยู่อยู่ได้ครับใช้ประหยัดประหยัดอยู่ได้ครับ
พออยู่ได้เลย อยู่ได้เลยนะ
ห้าแสนกว่าก็อยู่ได้ครับผม
ครับถ้าเป็นมือสองขายได้ไหมครับคุณมิ้นครับ
มือสองก็ขายได้ครับ
มือสองขายได้ใช่ไหมครับ
อาจจะต้องเอาไปซักแห้งก่อนอะไรนิดนึง
อะไรอย่างนี้นะครับอ๋อเยี่ยมเลยอย่างนี้ต้องเวลาซื้อต้องดูอะไรก่อนไหมครับคุณมิ้นต้องดูคะแนนคะแนนก่อนไหมครับเพราะของราคาขนาดนี้ครับ
ครับครับซักได้ครับซักได้ เราต้องดู feedback ครับต้องดู feedback นะครับแล้วก็ดูว่าเขาอยู่มานานแค่ไหนลูกค้าให้
อ๋อ
feedback ดีไหม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะส่งคำถามไปถามผู้ขายก็ได้เนาะ
ครับ
ครับผมว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเคยมีคนถามผมบอกว่าของราคาสูงๆอย่างเงี้ยซื้อไปเกิดอีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมส่งของให้เนี่ยมีวิธีจัดการไหมครับคุณมิ้นครับ
อืมตรงนี้เราสามารถที่จะไปร้องเรียนกับทาง
เนาะ
eBay ได้นะครับเพราะว่าทั้ง
ครับ
eBay แล้วก็ PayPal เนี่ยมีระบบความปลอดภัยที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
อ๋อ PayPal คือธนาคารของ eBay นั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ในส่วนของตัว eBay เองเนี่ยถ้าเราสามารถเอ่อตรงนี้เราสามารถที่จะเขาเรียกว่า
อ๋อ ครับ
open case หรือว่าเปิดเปิดเอ่อเขาเรียกว่าคดีขึ้นมาเพื่อที่จะฟ้องร้องในกรณีที่
ถ้าไม่ได้ของ
ไม่ได้ของหรือว่าส่งมาแล้วสินค้าไม่ตรงตามที่เขาบรรยายไว้
ครับ อ๋อคืนเงินได้
ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าคนที่รับเนี่ยคนที่เขาเคยซื้อมาก่อนเนี่ยสินค้ามันไม่ดี
ครับ ครับ
เราก็จะสามารถเช็คได้จาก feedback ที่อาจารย์บอกผมไว้เมื่อกี้
อ๋อ
ครับ
ถ้าเกิดเสริมนิดนึงว่าถ้าเกิดผู้ขายเนี่ย ยังไงก็ไม่ยอมคืน ยังไงก็ไม่ยอมคืนเด็ดขาด
ครับ
eBay มีมาตรการใช่ไหมครับอ่า
ใช่
PayPal เขาเรียกว่า buyer protection
อา ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมครับเนาะก็คือสามารถที่จะ ที่เขาไปไปประกันไว้กับบริษัทประกันเนี่ยเคลมประกันเลยบอกเสียหายละอันนี้เสียหาย
คือเขาจะคืนเงินมาให้เราก่อนอืม
ใช่เมื่อสองวันที่แล้วมีนักเรียนของอาจารย์คล้ายๆอย่างนี้เลยครับสี่สิบแปดชั่วโมงคืนเลยนะครับ
คืนเงินเลย
เต็มจำนวนครับรายนั้นพอดีไปซื้อเคส
อืม
iPhone นะครับแล้วปรากฏว่าคลิกยังไงไม่ทราบเคส iPhone อันละแค่ สามพัน บาทเอง
อ๋อ
นะครับ <laughs> เลยปรากฏว่า
เป็น เป็นฝังเพชรอะไรหรือเปล่าครับ?
ก็ดูสวยนะแต่ผมว่าไม่น่าจะถึงราคานี้นะฮะแล้วปรากฏว่าทางผู้ขายนี่ก็ยังยังแบบว่าส่งช้ามากด้วยนะครับของมาก็ไม่ตรงสเปคด้วยนะครับก็เลยบอกทาง
อะฮะ ๆ <chuckles>
eBay ไปปรากฏว่าพอ eBay สำรวจแค่สี่สิบแปดชั่วโมงแค่นั้นเองส่งเงินกลับคืนเลย
โอ้โฮปลอดภัยมาก
นะครับ
ๆเลย
ปลอดภัยมากๆนะครับเนาะ
ครับอืม ถือว่าหายห่วงสำหรับคนที่อยากจะลองซื้อสินค้าออนไลน์ทาง
ก็
eBay ดู
ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเทคนิคในการที่จะเลือกซื้อแล้วก็ดูด้วยใช่ไหมครับผมอืม
ใช่เอาคุณมิ้นมีอะไรต่อไหมวันนี้โอ้โห
มีครับ ครับ อันนี้นะครับก็เป็น
อ่า
เป็นยอดขาย
ครับอ๋อ
นะครับผม เป็น เป็นยอดขายของเมื่อกี้ก็อยู่ที่ประมาณหมื่น
ครับ
หมื่นกว่าเหรียญ
ครับ
นะครับ หมื่นกว่าเหรียญเท่านั้นเองต่อเดือน
อ๋อ
ก็สำหรับคนที่ขายพวกแคชเมียร์นะครับ
สามสี่แสน ครับผม
รายได้ก็พอสมควรเลยทีเดียว
คุณมิ้นอยากรู้ไหมครับว่า พลอยที่วันนี้ที่ผมมาให้ดูเนี่ยเมืองไทยใครขายได้สูงที่สุดเอาแบบ top three เลยอยากเห็นไหมครับ top three top four เลยอยากเห็นไหมครับ
อยากครับอยากครับ
อ่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเนาะต้องขอภาพประกอบด้วยนะครับของอ่าส่วนอันนี้ต้องขอไปสัปดาห์หน้านะครับนะโอเคเลยนะครับอ้าวอย่างรายนี้นะครับผมก็จัดมาแล้วนะครับ เก้าหมื่น กว่าเหรียญต่อเดือนนี่สามสิบวันนะครับที่ผมวงแดงๆ
อันนี้คือขายพลอยอย่างเดียวเหรอครับอาจารย์
ขายพลอยครับ เก้าหมื่น กว่าเหรียญนะครับถ้าตีว่าแสนเหรียญก็คือสามล้านบาทนะครับเนาะอ่านะครับพวกเราอยากเห็นเพิ่มไหมครับว่าวันนี้มีใครที่ขายได้ในราคาแบบว่าได้เงินเดือนหนึ่งหลายล้านบาทใครได้มากที่สุดในเมืองไทยเลยตอนนี้ใครอยากเห็นไหมครับยกยกมือหน่อยครับโอ้โหยินดีเลยครับไม่งั้นเดี๋ยวผมจัดเต็มให้เลยนะครับนะอ้าวภาพต่อไปเลยภาพต่อไปเลยนะครับนี่ครับเจ้านี้ก็แสนเหรียญนี่ที่ผมพูดนี่คนไทยล้วน
อืม โอ้โฮ <laughs> คนไทยขาย
ถ้าคุณทำ eBay คุณจะรู้ว่ามีคนไทยรวยจาก eBay มหาศาลครับตอนนี้นะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็เดือนละแสนเหรียญก็คือสามล้านบาท
โอ้โฮ
นะครับเจ้านี้ไปอีกเจ้าหนึ่งอ่าให้ไล่ราคาลงไปเลยเจ้านี้คนไทยอีกเช่นกัน สองแสนเจ็ด
เจ็ดล้านเหรอครับ
อ่าประมาณนี้นะครับเนาะสังเกตดูแล้วที่ผมวงไว้อันล่างก็คือเขานำสินนำเสนอสินค้าเวลาทุกเดือนจะขายได้ถึง
อืม ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้มีเทคนิคด้วย
ครับ
นะครับต้องเขียนบรรยายดีๆ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าลงไป ร้อย ชิ้น เก้าสิบเก้า ชิ้นขายได้
ถูกขายได้ภายในสามสิบวัน อ่านะครับนะอ่าเพราะอย่างนี้ ใครอยากเห็นลายที่ขายได้มากที่สุดในเมืองไทยเลยครับ
ผมอยากเห็น <laughs>
อ่า โอ้อยากเห็นนะครับผมจัดมาแล้วครับ
ครับ ผมจะไปปล้นมันครับอาจารย์
ลายนี้ อ่าไม่ใช่ครับ <laughs> ไปอีกลายหนึ่งครับไปอีกลายหนึ่งครับโอเคครับอันนี้ผมทำดาวไว้ให้แล้วครับ สี่แสนหก ครับ สิบสอง สิบสาม ล้านบาทต่อเดือน นะครับถ้าเราเช็คแล้วเนี่ยกำไรประมาณครึ่งหนึ่งนะครับก็เดือนหนึ่งกำไรอยู่ประมาณหกล้านบาท
อืม
ประหยัดประหยัดหน่อยพออยู่ได้อีกแล้วครับคุณมิ้นครับ
ใช่ครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะ
นะครับ อ่าครับผมนะฮะ
ครับครับมาทำ eBay แล้วก็ใช้เงินประหยัดประหยัดก็พออยู่ได้
พออยู่ได้นะครับนะ
ครับครับอืม
ครับคุณมิ้น
สี่แสนทีเดียว
อ่าคุณมิ้นครับวันนี้จริงๆผมเมื่อกี้คุยกับน้องๆน้องๆบอกว่ามีอะไรอยากจะถามอาจารย์มากเลยแต่ปรากฏว่ายังไม่มีจังหวะเดี๋ยวใครอยากถามอะไรเกี่ยวกับ
อ๋อครับ
eBay หรือว่า e-commerce กับอาจารย์บ้างครับช่วยยกมือหน่อยครับ
ยกมือได้เลยครับ
โอ้โหครับอ่าใครดีครับ
ใครใครดีครับ
อ่า น้องเสื้อลายแล้วกันครับเสื้อลายแล้วกันครับ อ่านั่นแหละครับนั่นแหละครับ <laughs> เสื้อลายครับอ่าอยากจะถามอะไรเกี่ยวกับ eBay ครับ
ครับผมเอ่ออยากถามอาจารย์นะครับว่า พวกเอ่อที่อาจารย์โชว์เมื่อกี้นะครับที่เกี่ยวกับเอ่อเพชรเอ่อเพชรพลอยต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยเอ่อเราจะทำยังไงถึงว่า เอ่อเป็นอย่างเขาได้อะครับ
เป็นอย่างเขาได้ใช่ไหมครับเยี่ยมมากๆเลยเป็นคำถามที่ดีมาก
ใช่ครับ
อืมใช่ครับ
ครับ เพราะว่าบางคนบอกจะเริ่มยังไง
ครับ
นะครับเนาะคือ eBay นี่แน่นอนเราต้องเริ่มจากการเปิดบัญชี eBay แน่นอน
ครับ
นะครับต้องมี eBay นะครับแล้วก็เปิดบัญชี PayPal
ครับ
paypal dot com นะครับเพราะเป็นธนาคารเราต้องมีรายได้เข้ามาใช่ไหมครับเนาะเพราะอย่างนี้น้องอย่าลืมนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องขายของชิ้นเล็กๆก่อนนะครับเพราะว่าการขายของชิ้นเล็กๆเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีเครดิตที่ดีอ่ามี
ครับ ครับ
goodwill ของร้านเรานะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเริ่มขายของชิ้นใหญ่ขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องสื่อสารกับลูกค้าอย่างดีด้วยลูกค้าจ่ายเงินมาปั๊บอย่าลืมนะครับขอบคุณทุกครั้งส่งของให้ลูกค้าปั๊บอย่าลืมครับส่ง
อืม
message ไปบอกว่าเราส่งให้แล้วอีกสองอาทิตย์คุณจะได้รับการสื่อสารอย่างนี้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ขายของในราคาที่เริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆลูกค้าจะเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วคุณจะเกิดลูกค้าประจำแล้วคุณจะมีรายได้แบบนี้
อื
ครับผมโอเค
มครับ ต้อง
ผมตอบคำถามพวกเราแล้วใช่ไหมครับอ่านะอ่า
ผม
โอเคครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะครับเนาะ
ทีนี้ผมถามเพิ่มเติมนิดนึงครับที่อาจารย์บอกว่าเราต้องสร้าง
ครับ ครับ
feedback เนี่ย
ครับ
ควรจะมี feedback สักเท่าไหร่ครับ เราถึงจะเริ่มขายสินค้าที่มีราคาสูงได้
อ๋อช่วงแรกใช่ไหมครับ
ครับผม
เท่าที่เราลองทำมาอันนี้ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยลูกค้าสัก
อย่างน้อย
สามถึงสี่สิบ รายจากการที่เราขายของเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าบางทีเราซื้อของใน eBay เราก็มี feedback เข้ามาด้วย
feedback เหมือนกันอ๋อ
นะครับพอเราซื้อปั๊บพอได้
ครับ
feedback จากคนขายนะครับบอกว่าโอ้เป็นผู้ที่อยู่ในสังคม eBay ที่มีคุณภาพมากเลยอะไรต่างๆพวกนี้พอคำชมเหล่านี้รวมๆกันเนี่ยสัก สามถึงสี่สิบ คะแนนหรือว่า feedback นะครับตรงนี้การขายของเราก็จะเริ่มมีชีวิตชีวาตอนเช้าเปิดบัญชีมาปั๊บนะครับก็เริ่มเห็นเงินใน
เริ่มลื่นอื ม ครับ
ในธนาคาร PayPal เราบ้างแล้วโอนเงินกลับมาธนาคารเมืองไทย
ครับ อืม
ได้ทุกยี่ห้อเลยนะครับเนาะ
อืม
สามสี่สิบยี่ห้อเลยนะครับเมืองไทยมีธนาคารเยอะกันนะผมเพิ่งรู้นะฮะ
ครับอ๋อครับ <chuckles>
นะครับนะ นะผมเพิ่งรู้มาได้หมดออมสินยังมาได้เลยนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เริ่มมีเงินไหลเข้ามาเรื่อยๆ
อืม ครับ
นะครับครับคุณมิ้นครับ
อืม ครับผม
เนาะ
มาต่อทาง
อ่า
ทางคุณผู้ชมอีกเนาะ เมื่อกี้ผมเห็นยกมือกันหลายคนเลยอะ
โอ้โหหลายคนเลยนะครับอ่าคุณมิ้นลองถามน้องๆดูครับ
อืม ยก ยก ยกมือเลยครับใครอยากถามเพิ่มเติมเมื่อกี้
ครับ ครับ
ผมเห็นอยู่
ครับ
<chuckles> เป็นเป็นเป็นพี่ผู้หญิงผมสั้นก็ได้ครับ
อ่า
ครับ
ครับ
อยากจะถามว่าคือใน
หาไม่เลยครับ
อ่า
ครับ
<chuckles>
ใน eBay เราจะต้องหาของมามาลงอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ จะมีวิธีที่จะทำให้ธุรกิจนี้เป็นแบบ passive income ได้ไหมคะ สมมติวันหนึ่งเราเกิดเจ็บป่วยหยุดธุรกิจไปอย่างเงี้ยค่ะเอ่อจะมีวิธีการที่ธุรกิจยังดำเนินต่อไปได้หรือเปล่าคะ
อื ม เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับอาจารย์
เป็นคำถามที่ดีมากครับเนาะ
ครับ
เพราะว่า eBay เนี่ยมี
อาจารย์มีความเห็นว่าไงครับ
ครับผม eBay มีมีหลายวิธีในการทำเงินนะครับ อย่างน้องครับถ้าสมมุติว่าเรานำเสนอสินค้าจากจตุจักรหรือว่าของซูเปอร์มาร์เก็ตไปขายก็ขายได้ใช่ไหมครับแต่ตรงนั้นเราอาจจะต้องแพ็คของอะไรเองนะครับแต่จริงๆแล้วมีอีกวิธีหนึ่งครับก็คือว่าเราสามารถที่จะไปยืมเว็บไซต์อื่นได้ครับคุณมิ้นครับ ไปยืมเว็บไซต์อื่นมา
อ๋อ ยิ้มยังไงครับอาจารย์
ยืมครับต้องคุยเขาก่อนนะครับไปยืมนี่ต้องคุยเขาก่อนนะครับถ้าไม่คุยนี่งานเข้าเลยนะครับนะต้องบอกก่อนเฮ้ยผมขายของในอีคอมเมิร์ซอยู่นะขายของใน eBay อยู่ของคุณเนี่ยน่าสนใจมากเลยผมจะนำเสนอไปใน
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
eBay แต่อันนี้ต้องบวกราคาหน่อยนะครับบวกราคาถ้าเกิดผมได้ออเดอร์มาคุณช่วยส่งให้ผมหน่อยได้ไหมนะครับอ่าหลายคนบอกว่าโอเคนะครับแต่ถ้าใครไม่ไม่ไม่โอเคกับเราไปเจ้าอื่นต่อไป
ครับ อื ม อืม
นะครับ ที่ทำกันอยู่ในเมืองไทยตอนนี้อะไหล่รถยนต์ทำเยอะมาก
อะไหล่รถยนต์
เพราะอะไหล่รถยนต์เนี่ยเราส่วนมากคนที่เป็นสมาชิก eBay และคนขายของ eBay ไม่อยากจะไปซื้ออะไหล่มากองไว้ที่บ้าน
อะฮะอะฮะ
ใช่ไหมครับก็ไปคุยกับเจ้าของร้านที่เป็นร้านขายอะไหล่ที่มีเว็บไซต์อยู่แล้ว
อะไหล่ มือสองหรือมือหนึ่งครับอาจารย์
ทั้งสองอย่างเลยครับคุณมิ้นครับเนาะไปคุยกับเจ้าของเว็บไซต์พวกนี้ได้นะครับแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเราขายได้เนี่ยเราให้คุณช่วยส่งให้หน่อยได้ไหม
อื ม ครับ ครับ
เราจะส่งทั้ง ราคาทุนมาแล้วเราก็ส่งที่อยู่ของลูกค้ามาให้ด้วยนะครับแล้วเวลาเราส่งไปรษณีย์เนี่ยมันจะมีค่าค่าบิลค่าไปรษณีย์อยู่แล้วก็มามามาเบิกได้ว่างั้นเถอะนะครับเนาะก็ทำอย่างเงี้ยเรารับออเดอร์ส่งออเดอร์ต่อให้กับเว็บไซต์ของซัพพลายเออร์อีกทีหนึ่งนะครับมันมีมันมีศัพท์ด้วยเขาเรียกว่า
ครับครับ อ๋อ อ๋อครับ
drop ship
Dropship
drop ship นะครับไม่เป็นไรครับจับไม่เป็นไรครับไม่ต้องจำก็ได้ครับนะ
ครับผม ครับ แปลว่าทิ้งเรือเปล่าครับอาจารย์
ครับครับ
แปลว่าทิ้งเรือหรือเปล่าครับอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับนะก็คือว่าไม่แพ็คเองวิธีนี้ไม่แพ็คเอง
<laughs> ครับ
แล้ววิธีนี้เวลาน้องนำเสนอไปสมมุติว่าสักร้อยลายวันนี้มีคนซื้อมาสักสามลายห้าลายเราก็แค่เข้าไปเว็บไซต์ของซัพพลายเออร์แล้วก็ไปคลิกซื้อแล้วก็พร้อมกับจ่ายเงิน
อื
นะครับเนาะแล้วจ่ายด้วยการโอนถ้าเป็นไทยจ่ายโอนได้ใช่ไหมครับเนาะเอ
ม ครับ
ที เอ็ม อะไรได้หมดเลยหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเพิ่มสินค้าขึ้นนะครับอาจจะถ้าเป็นพันชิ้นเนี่ยวันหนึ่งคุณอาจจะมีออเดอร์ ห้าสิบหกสิบ ชิ้นอย่างนี้คุณคลิกไปคลิกมาคลิกมาคลิกไปอย่างนี้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องแพ็คละก็เริ่มเข้าใกล้ passive income ขึ้นนิดนึงนะครับเนาะแต่ passive income ที่เราว่านี่ไม่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับ เอ็ม แอล เอ็ม แล้วก็ขายตรงอะไรทั้งสิ้นเลยใช่ไหมครับ
ครับเมื่อกี้ผมจะแอบถามอยู่พอดีเลยครับครับ
ครับไม่มีครับ
ครับอืมผมนึกว่าต้องไป
โอเคครับ
center อะไรด้วยหรือเปล่าอย่างงี้
อ๋อไม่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 ต้องครับไม่ต้องครับสามารถทำอยู่ที่บ้านได้
อ๋อ ครับครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงสบายกว่าเยอะไม่ต้องแพ็คเองด้วยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสต็อกของด้วย
ใกล้เคียง ใช่ ใช่ไม่ต้องไปอ้อนวอนใครอะไรยังไงไม่ต้องเลยนะครับเป็นธุรกิจเลยเป็นธุรกิจเลยแล้ว win-win ทุกฝ่ายใช่
ครับ ครับผม อืมก็เรียกว่า dropship
dropship ครับผม
อืมครับผมได้เดี๋ยวจะลองไปหาดู
อ่า ใช่ครับเอ๊ะคำถามมีสักคำถามดีไหมครับคุณมิ้นอ่า
ครับมี ได้ครับอีกสักคำถามแล้วกันครับ
ครับ
อยากถามว่าในการวางสินค้าของ eBay นะคะ มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
ครับ อ๋อดีมากครับเพราะหลายคนถามผมเรื่องนี้นะครับเพราะเป็นห่วงว่าเดี๋ยวเราขายของใน
อืม
eBay จะมีค่าใช้จ่ายมากน้อยปานใดใช่ไหมครับจริงๆเวลานำเสนอใน
ครับ
eBay มีค่าใช้จ่ายครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายพวกนี้เนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายเขาเรียกว่า insertion fee insertion fee เนี่ยชิ้นหนึ่งบางทีห้าบาทสิบบาทนะครับพวกนี้จะไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่ใหญ่โตมากมายนะครับจะมีค่าใช้จ่ายส่วนที่สองครับก็คือเขาเรียกว่า commission นะครับ
คอมมิชชัน
commission เนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่เมื่อเทียบกับที่เรารายได้จาก eBay เข้ามาแล้วนะครับก็อย่างเมื่อกี้ที่เห็นแล้วก็หลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบางคนก็ร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์จ่าย เก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรเนาะใช่ไหมครับพออยู่ได้นะ
ครับ
ใช่ไหมครับนะอ่าแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นค่า PayPal fee
อื ม
PayPal fee นี่ เอฟ อี อี นะครับไม่ใช่ เอฟ อาร์ อี อี นะครับเอฟ
ครับ
อี อี แปลว่าค่าใช้จ่ายนะครับนะแปลว่า PayPal ก็มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับอ่าสามสิบเซนต์ก็คือ สามสิบสตางค์ประมาณนั้นนะฮะ
อืม
สามสิบเซนต์นะครับบวกกับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของเงินที่โอนเข้าไปใน PayPal
ซึ่ง ครับ
PayPal ก็เป็นธนาคารเวลามีโอนเงินเข้าเนี่ยก็เขาคิดตังค์ด้วย
ครับอ๋อ
นะครับ
ซึ่งที่เขาคิดไปตรงนี้เนี่ยเป็น
อ่า
เป็น เป็นบริการหลังการที่เขาโอนเงินให้เราอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม เวลาเรามีปัญหาเนี่ย PayPal เขาก็จะเก็บตรงนี้ไปเพื่อเอามา
ใช่
มาบริการเราใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าการที่ PayPal เนี่ยทำประกันไว้กับทุกๆ transaction ใช่ไหมครับ
มีค่าใช้จ่าย
มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับเพราะว่าเกิดมีการฟ้องร้องมีอะไรทีมงาน
อืม
PayPal ก็เข้ามาจัดการก็มีค่าใช้จ่ายอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายรวมๆกัน
ครับ ครับผม
นะครับเนาะแล้วก็
อ๋อ
อยากอยากจะให้ทริคนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องอยากได้ทริคไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายใน eBay ใครอยากได้ยกมือเลยครับเย้ครับคืออย่างนี้ครับค่าใช้จ่ายใน eBay เนี่ยนะครับถ้าเราไปโฟกัสกับค่าใช้จ่ายอย่างเดียวไม่ถูกต้องครับเพราะว่าจริงๆเราต้องโฟกัสกับรายได้ด้วยนะครับสมมุติว่าอย่าง เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราจ่ายเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเราจ่ายเก้าเหรียญเนี่ยแปลว่าเดือนนั้นเราขายได้ประมาณหนึ่งร้อยเหรียญใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราจ่ายเก้าสิบเหรียญเนี่ยแปลว่าเดือนนั้นเราขายได้ประมาณพันเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นอ่าดีไหมเพราะฉะนั้นพวกเราอยากจะจ่ายเก้า เก้าเหรียญเก้าสิบเหรียญหรือเก้าร้อยเหรียญดีครับ โอ้โห
ผมผมขอจ่าย
อยากจ่าย
เก้าหมื่น ครับ
เอางั้นเลยครับคุณมิ้นครับ
ผมขอเก้าหมื่น
ถูกต้องครับตอนนี้โฟกัสถูกต้องแล้ว ครับอ่าเยี่ยมเลย
ครับผมดีจังเลยครับครับ
นะครับครับคุณมิ้น นะครับอ่า
<laughs> เป็นคำถามที่มีประโยชน์มากๆเลย
ครับ ใช่ครับหลายคนเป็นห่วง
นะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าคงโดนใจคุณผู้ชมทางบ้านหลายๆคนเนาะ
ใช่แล้วครับ
ครับ ทีนี้ในส่วนของต่อไปเนี่ย เราจะในช่วงท้ายแล้วก็จะมีแขกรับเชิญนะครับแต่ก่อนจะถึงช่วงท้ายเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปพักสิ่งที่ชมน่าสนใจสักครู่ก่อนใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ครับดูสินค้าตัวอย่างของแขกรับเชิญวันนี้เราเลยนะครับนะครับก็สินค้าตัวนี้เป็นตัวที่แขกรับเชิญเราจะนำเสนอนะครับนะแล้วผมผมขอเสริมนิดคุณมิ้นนิดนึงนะครับของพวกนี้เนี่ยนะครับจริงๆถ้าดูหาไม่ยากครับ
อ๋อมีสินค้าสนใจครับผม อืม
เป็นของไทยๆเรานี่เอง
ครับ
ชิ้นหนึ่งหลักร้อยนะครับชิ้นหนึ่งหลักร้อยแต่อยู่ในอเมริกาหลักหลายพันบาท
หลายพันเลยครับอาจารย์
หลายพันตั้งแต่พันต้นๆไปจนถึงพันปลายๆ
อืม
นะครับตรงนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าตรงนี้เนี่ยคนไทยเป็นสินค้าที่ไม่เหมือนใครแล้วสามารถทำเงินได้ตลอดเดี๋ยวเจอตัวจริงแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ผมอยากบอกว่าเวลาทำ eBay เนี่ย คุณมิ้นคุณว่าต้องมีโค้ชไหมครับ ต้องต้องเรียนรู้ไหมครับ
สำคัญมากสำคัญมากครับสำคัญมากจริง
อ่าเนาะตรงนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเอาพวกเราอยากมีโค้ชในการทำอีคอมเมิร์ซของเราไหมครับ
ๆยา
อ่าเยี่ยมเลยนะครับจริงๆแล้วเราเราเราสอนด้วยนะฮะเราสอนด้วยเพราะว่าหลายคนเนี่ยบอกว่า eBay ต้องเรียนด้วยเหรอครับอาจารย์ จริงๆ eBay ต้องเรียนครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำโดยที่เราไม่มีอาจารย์เนี่ยบางทีติดอุปสรรคอะไรปั๊บไม่มีใครมาช่วย
อืม
งง
ครับ
บางคนอ่านหนังสือทำจากหนังสือมาเป็นปีแล้ว ขายของได้ชิ้นเดียว
อืม
นะครับนะเพราะทำไมครับไปไม่เป็นแล้วครับ
ครับ
แค่จะส่งบิลเรียกเก็บไปหาลูกค้างงครับ
ไม่รู้จะถามใคร
ไม่รู้จะถามใครไม่รู้จะโทรไปถามใครหรือไม่รู้จะไปเจอใครดีก
อืม ครับ
็เลยติดอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าเกิดว่าทำเป็นนะครับนะเพราะว่าอย่างที่ชมรมเราทำงานกันอยู่ทุกวันนี้นะครับเข้าไปถึงนี่อย่างกับร้านกาแฟเลยนะครับนั่งกันคอมใครคอมใครเลยนะครับนะเข้าทำงานกันเฮ้ยเป็นไงมั่งวันนี้กี่หมื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้เราอยู่ในบรรยากาศตลอดนะครับหลายคนบอกว่าสนใจอยากจะมา
ครับ ครับ
มา ชมรมเรานะครับนะเข้ามาสัมมนากันนะครับ
ครับ
สั้นๆก่อนในช่วงแรกเป็นช่วงที่เราจัดในวันเสาร์นะครับ
ฟรี
ฟรีด้วย
ฟรีด้วย
ฟรีด้วยนะครับเนาะครับก็เราจัดวันเสาร์หน้านี้แล้วนะครับช่วงเก้าโมงถึงเที่ยงครึ่งนะครับแล้วก็บ่ายสองถึงห้าโมงเย็นแล้วก็ช่วงหกโมงถึงสองทุ่มสี่สิบห้านาที
มีสามรอบให้เลือก
สามรอบครับเพราะว่ารอบเดียวไม่พอครับคุณมิ้นครับ
อืม ครับตรงนี้นี่ต้องสำรองที่นั่งด้วยหรือเปล่าครับอาจารย์
สำรองที่นั่งครับก็เราจัดกันที่ห้องชมรมคนรัก eBay นะครับเป็นห้องหมายเลขหนึ่งเลยที่ชมรมคนรัก eBay นะครับแล้วก็เลขโทรศัพท์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็คือ ศูนย์ สอง หก สอง สี่ สี่ ห้า หนึ่ง หก ถึง เจ็ด นะครับ ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง แล้วก็ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง ห้า สอง ห้า เจ็ด นะครับ
อืม
ถ้าโทรไม่ติดอาจารย์ให้สูตรไว้เลยนะครับ
ครับ
คือโทรใหม่ครับ
โทรใหม่
โทรใหม่ครับ
โอ้ครับ
ครับ เพราะว่าหลายคนโทรมาบอกว่ากดมาประมาณห้ารอบแล้วถึงจะติดรอบที่หกครับ
ห้ารอบอืม
นะครับต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าครับเพราะว่าสายแน่นจริงๆใช่ขนาดเราเพิ่มเบอร์ขนาดนี้แล้วนะครับเนาะ
ครับคนสนใจกันพอสมควรเยอะมากเลยใช่ไหมครับ อื มครับผม
ก็ เบอร์ที่ให้ไว้นี่ก็อยู่หน้าจอแล้วก็เวลาที่อบรมนะครับเนาะก็เลือกได้สามเวลาตามสะดวกนะครับเนาะ
ครับผมอืมโอเค
ครับผม ครับคุณมิ้นครับ
นี่ก็ ก่อนที่เราจะเข้าช่วงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วเดี๋ยวก็มาพบกันใหม่ ครับผมขอบคุณครับ
ครับ